แล้วกวางเขาเป็นอะไรวะนะ เอ้า เอ้า เกม Pokemon Legends Arceus เอ้าหยุดแล้วเว้ย อืม อย่างวะ สวัสดีครับ อยู่กับผม Mimik Channel เนาะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon Legends Arceus เหมือนเดิม โอเค ลุยเนื้อเรื่องต่อ อันนี้ผมไปฟังนอกรอบมาเนาะ ผมได้จับนี่มา เทอร์ไนท์มา แล้วก็เจ้าแอคนี่ผมเปลี่ยนตัวใหม่มาเนาะ ก็ไม่ต่างอะไรจากตัวเก่าหรอก แต่ว่า บอลที่ใช้จับนะผม ชอบให้บอลมันเข้ากับโปเกมอนมากกว่าเนาะ ตัวที่แล้วผมใช้เกตบอลจับ เกตบอลมันไม่เข้า แค่นั้นเอง ไป ลุย ดิงดิง เนื้อเรื่อง ชึบ ถึงที่ ผมก็เหมือนเดิมเนาะ ก็จะสรุป เนื้อเรื่องที่เขาคุยกันเนาะ เท่าที่ผมจะ พอเข้าใจได้ โอเค อ่า อันนี้เหมือนกับว่า โวโลเขาเอา สินค้ามาส่งให้เนาะ เอามาส่งให้ตาลุงเมื่อกี้เนี่ย อืม ทำไมผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดกับไอ้เจ้าโวโลจังเลย เหมือนมันมีแบบมี ไปไหนก็เจอ เหมือนมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกๆเรื่อง มันเหมือนมีแบบบทอะมีบทบาทเยอะมาก ไปไหนก็เจอ โปเกมอนคุ้มคลั่งที่ไหนก็เจอมันที่นั่น แปลกๆนะแปลกๆ บินไปเลย ปึ๊บ ว่าไงลุง ลุงแกลิก อันนี้ อันนี้ อันนี้จะเข้าสู่บททดสอบแล้วเหรอ เอาวะ สควอตโชว์ไปทีหนึ่ง มา ทำบามใช่ไหม เรียบร้อย ตอนนี้เราต้องสยบอวลักษ์ ตัวสุดท้ายเนาะ อุ้ย cutscene ตรงไหนอะ หึ เอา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  จอยสั่นจอยสั่น โอ้โห โอ้ยตัวยังใหญ่ เฮ้ยมันตัวไอ้แผ่นน้ำแข็งนี่หว่า โอ้โอ้เฮ้ยมันจะแดกเราไปเนี่ยโอ้ ตายตายตายโดนแดกแน่เลย เอาละเอาจอดำอีก พาไป พาไป ครับอุ้ยอุ้ยมันอะไรอะ โดดหลบ โดดอุ้ยอุ้ยเจ็บ เราต้องโดดหลบ แล้วเราจะได้ปลาบามตอนไหนเนี่ย มันตีไม่หยุดเลยเฮ้ยหยุดแล้วหยุดแล้ว ปลา เฮ้ยอะไรอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวตรงนี้ไม่โดนเอาโดนละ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  ขอโทษครับ โอ้ เฮ้ย เกินไปแล้วลุง เดี๋ยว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  โอเคมีพลังขึ้นเต่าด้วย อ้าวสตันแล้ว มันจำได้ว่ามันเป็นธาตุน้ำแข็งใช่ไหม แพ้ไฟ แพ้ต่อสู้ นี่เลยต้องสไตล์เดนพัน อาบเขาให้ เป็นไงเจ็บแล้วสิ อุ้ย Earth Power อุ้ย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  อ๋อเราเวลเยอะนี่หว่าลืม มันโดนจะตายแล้วนะ อาไฟมั่ง เอาจัด สวย ตีไม่โดนอีก อวลักษ์ตัวเบลเลอร์เลยเว้ย ตีเอ้าเฮ้ยทำไมเสียงตีมันแปลกๆไฟไม่เข้าเหรอ ไม่เหมือนใช้ท่าธาตุไฟตีไม่เข้าเลย เฮ้ยหนีหนีหนี ทำอะไรทำอะไร อ่าอันนี้มันหลบง่ายใช่ไหมฟืดโอเค รอมากลางๆแล้วค่อยโดดหลบเนาะ ถ้ามันยังไม่กลางเดี๋ยวเราจะโดน damage ตรงมุมเนี่ยเหมือนตอนแรกที่ผมโดน โดน damage ตรงมุมได้ไม่เอา อืม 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 อุ้ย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  ชิด ชิด จะตาย จะตาย ต้องหลบดีๆอันนี้ โดนนะ ล่วงแน่นอน ล่วงแน่ หลบ หลบ โอเค รอหายแดงที ล้างขึ้นเต่า โดดหลบ ปลา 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 อ่ะ ตัน ไม่ไง อ้าว ปลาไม่ทัน อะไรวะ ตันไวจัง เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ ทำไมจอยสั่น อ่า อุ้ย ของใหม่ เออโดนของใหม่ อะไรวะ เอาใหม่ เอาใหม่ โอเคครับ <laughs> เราจะ continue เนาะ เราไม่เริ่มใหม่ reset ไม่เอา กดกดไป โอเค เราเจอของใหม่ นึกว่ามันไม่มี กำลังตกใจกับของใหม่อยู่เลย อัน อันนี้มันจะมีของใหม่ใช่ไหม ชึบ หลบ ไหนของใหม่ ชึบ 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 โอ้ชิต อืม เบา เบา เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาไม่ใช่ อุ้ย อุ้ย เออ โอ้ย ไม่ ของใหม่ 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 โอ้ย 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 โดด อุ้ย อุ้ย โอ้ มันไม่หายไปด้วย อืม มันไม่หายไปเว้ย ไอ้น้ำแข็งที่มันแทงพื้นขึ้นมา นึกว่ามันจะหายไป อืม สตองสไตล์เดนพัน ติดขี้สักทีดิ เออ ไม่ตาย เอิร์ธพาวเวอร์ อุ้ย ตองสไตล์เดนพัน อืม ปาบเขาให้ เอาเลือดมา สวย ปาบาม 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 ปา ปา ปาเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ อืมมันทำอะไรอ๋อ เฮ้ยของใหม่ของใหม่ ห้ามพลาดละห้ามพลาดละ อุ้ย มันงอกมาไวอย่างเนาะ ตอนมันวนๆนี่ต้องโดดละโดดอุ้ย เย่แล้วเย่เย่แล้ว เฮ้ยจะผ่านไหมเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ลบ ลบ อันนี้อะไร ไม่ใช่ เฮ้ยมันเร็วกว่าเดิม เร็วจัด เร็วจัดจัด อะไรวะเนี่ย ทำไมผมกระจอกนะวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ขอ ขอขอลอง โอ้โห ถ้าเป็นเนื้อเรื่องจริงนี่ตายไปแล้วนะ ปาบามปาบามปาบามสามเม็ด อืม ถ้าเป็นเนื้อเรื่องจริงนี่ตายไปแล้วเนี่ยจบละไม่มีใครสามารถหยุดยั้งอวลักษ์ได้ โอ้ผมขอเม้มปากหน่อยนะ โดด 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 โดดอุ้ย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  อืมโดดข้าม อืมไป โอ้ ชิต ต้องเอาอินฟิโนสู้ มันธาตุอะไรไม่อยากรู้ อ๋อ หินน้ำแข็งถึงว่าธาตุไฟไม่เข้า มันก็แพ้ต่อสู้คูณสี่ ไปเลย ลองสไตล์เจนพันปาบ ไม่ตายด้วย เอิร์ธพาวเวอร์อย่างเงี้ยเอื้อ เดนพันเอาอีกทีนึง โหจะจบไหมเนี่ยรอบนี้รอบสามแล้วนะ วิปลาปลาปลารัวๆปลารัวๆเออ มันไม่ได้เก่งอะไรนะแต่ผมกระจอกเอง ไม่ไงถุงสุดท้าย ปาบเขาให้ โอ้ยย่อยสลาย อืม ฟอร์มใหม่นี่เอง โอ้ย อี เอ็กซ์ พี กระฉูด หกพัน อืม หายป่วยแล้ว เย่ ได้เพจน้ำแข็งมาด้วย อุ้ย อยากคันหลัง เรียบร้อย ไม่ช่วยกันเลย ยืนดูอย่างเดียว อืม อ๋อ แกนลิกเขาบอกว่าเขารู้สึกไม่ดีเนาะที่แบบเด็กอย่างเราสามารถสยบท่านอวลักษ์ได้ แถมยังเป็นเด็กที่ตกมาจากท้องฟ้าอีกอะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่าเออไอเรานี่เป็นเด็กปีศาจหรือเปล่า ไม่ใช่ เราเป็นเด็กดี เอ๊ะ อ่า แกนลิกก็ บอกว่าเขากังวลที่พวก พวกเราพลูเคนกับไดมอนด์เคนอะไรเนี่ย ที่มันร่วมมือกันอาจจะเกิด อะไรบางอย่าง ที่ไม่ดีเกิดขึ้นในภายหลังก็ได้เนาะ เพราะว่าเขารู้สึกไม่ดี อาจจะทำให้ศรัทธาของแบบความเชื่อของเทพเทพชินโอเสื่อมลงเนาะ อ่าฮะ แต่ว่าเราก็ยังอ่า แสดงให้เห็นว่าพวกเราและโปเกมอนสามารถร่วมมือกันได้ ถ้าเราร่วมมือกันก็จะผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ประมาณนี้ แมนก็มา ว่าเราสยบความคลุ้มคลั่งสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มิติจะหายไปในไม่ช้าใช่ไหม อือหือ โอเค ทุกคนก็แบบดีใจยินดีเนาะ ที่มีเราคอยช่วยเหลือ ถ้าไม่มีเราคงแย่ไปแล้ว แต่ว่านะ ต่อให้มีเราเมื่อกี้นี้แล้วมัน มันก็ไม่ไหวนะ ชีวิตเดียวเนี่ย ดีนะมันเริ่มใหม่ให้แบบ แบบไอ้เนี้ย มีให้กดต่อ ไม่ได้เริ่มใหม่อ่ะ ไม่ไหว ไม่ไหว ไป เราต้องกลับไปรายงานบอสเนาะ เห็นเขาบอกเมื่อกี้นี้ จึ๊บ เฮ้ย เต็นท์ตัวนู้นมี quest รอง ขอไปตรงนู้นแล้วกัน ไปรับ quest รองด้วย ผมเล่นนอกรอบผมก็ไปรับ quest รองทำเนาะ ทำไปเรื่อย ไหนว่า quest รอง อ๋อ อยู่นี่ เดี๋ยวนะ มินิเกมป่ะเนี่ย บอลลูนอย่างเงี้ย สามสิบบอลลูน วอต อะไรอ่ะ ไหน มาขอคลายเครียดหน่อย เมื่อกี้ตึงมือจัดเลย บินใช่ไหม โอ้ชิต จะผ่านไหมเนี่ยโอ้ยไม่ได้บังคับกวางนานพลาดเลย อ๋อมันต้องบินนี่หว่าเมื่อกี้เนี่ย เย่แล้วไม่เป็นไร โอ้ย อะไรวะเนี่ยกดมั่วหมดละ โอเค โอ้ผ่านแล้วมั้งดังปิ้งเมื่อกี้นะ ทำไมมาเล่นมินิเกมแล้วมันรวนไปหมดเลยวะ พอไม่ใช่มินิเกมนี่ไม่รวนนะ อ่ะ แล้วมันขึ้นไม่ได้ด้วยเนี่ย แนวไม่จบไม่จบ รอเวลาหมดก็ได้วะ ไม่ใช่ อืม อ่ะอีกลูกนึงโดนไหม ไม่โดนด้วย ไม่นะ เดี๋ยวรอเวลาหมดแล้วกัน บิน ลิ่วลอยแล้วล่องแต่เมื่อกี้มันดังตึ้งอ่ะ มันน่าจะไอ้นี่นะ มันน่าจะจบนะ เอ้ยมันน่าจะผ่านนะ มีอะไรเกิดเอ่ยอยากรู้ ปวดหัวเลย นึกว่าจะ easy เนี่ย ผ่านไหม ไม่ผ่านหรอก จริงจังมั้ยเนี่ย โอเคไว้ไว้ไว้ที่หลัง กลับเมืองดีกว่า เวทมันยากจัง มันไม่ easy เหมือนรอบเหมือนที่อื่น และอีกอย่างหนึ่งคือผมโลกด้วยแหละ โอเคไปรายงานกับบอสเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน โอเคมา รายงานครับ อืม ว่าไงบอส อ่ะฮะ อ่า บอส บอสก็ชมเรานะว่า เออ เราทำให้เราโปเกมอนสงบลงแล้ว แล้วก็ดีใจที่มันสิ้นสุด สิ้น สิ้นสุดลงแล้ว ความสงบสุขได้กลับมาอีกครั้ง เนี่ย ด้วยฝีมือของเด็กสาวที่หล่นมาจากฟากฟ้า เหมือนเขาแขวะยังไงก็ไม่รู้ โอเค กินข้าวนี่ส่วนใหญ่มันไม่ได้คุยเรื่องอะไรเป็น สาระเลยเนาะ เออ แล้วก็มีแต่เมนูเดิมๆเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมสกิปไปเลยแล้วกันเนาะ มันไม่น่าจะมีเนื้อหาสาระสำคัญอะไร ส่วนใหญ่ไอตอนกินข้าวเนี่ย กดรัวๆ แต่เห็นแล้วก็อยากลองกินนะไอโมจิมันฝรั่งเนี่ย โปเตโต้โมจิ ทั้งหมู่บ้านกินอยู่แค่นี้ โอเค เรียบร้อย อุ้ย อะไรวะนะ ปะคุ้ง เสียงระเบิด อืม อ่า ผมจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเนาะ ผมว่าออกไปนี่มันต้องเป็นเรื่องอีกแน่เลย เพราะมันมีเสียงระเบิดเมื่อกี้เนี่ย ตัดจบไปก่อนแล้วกัน สำหรับเกมโปเกมอน อ่า จะพูด Shining Pearl อีก <laughs> สำหรับเกมโปเกมอน Legends Arceus ก็ขอจบเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว part หน้าเราออกไปเจอกับอะไร ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องสำคัญแน่นอน เพราะว่ามันมีระเบิดคาบูมด้วยเมื่อกี้เนี่ย โอเค ไว้เจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย เย้